106 โซไซตี้ สาระดีๆ เพื่อคนเมือง โดยดาว อภิสรา
106 Society on Horoscope.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังมาแล้วค่ะ106 Society และนี่คือ เรื่องมหัศจรรย์นะคะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือต้อนรับวันจันทร์นะคะเกลียวกราวทีเดียวเชียวละต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่บรรยากาศของการเริ่มต้นทำงานวันแรกในสัปดาห์นี้นะคะคุณอยู่กับดาวอภิสราที่106 Society ค่ะวันนี้รู้สึกเหมือนแบบ เป็นเซเลบยังไงไม่รู้นะเพราะว่าระหว่างจัดรายการไปเนี่ยก็จะมีคนที่แอบถ่ายเราอยู่ นะคะตลอดเวลาเหมือนประมาณเหมือนโรคจิตอะค่ะที่มาแอบถ่ายเรา <laughs> แต่จริงๆไม่ใช่นะคุณฟังสามารถที่จะไปดูภาพเหล่านี้นะคะโดยเฉพาะเรื่องของดวงรายสัปดาห์นะคะได้นะคะในเว็บไซต์นะของเราใช่ไหมคะก็ใครที่อาจจะฟังไม่ทันนะคะอยากจะรู้ว่าเอ๊ะดวงของเราสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรคุณผู้ฟังสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของ106ได้นะคะ www.106familynews.com ก็จะมีเรื่องราวอัปเดตนะคะเดี๋ยวนี้ทันสมัยนะโทรศัพท์มือถือหรือว่าแค่กล้องธรรมดาก็สามารถถ่ายทอดเรื่องราวดีๆถึงกันได้แล้วนะคะตอนนี้สายพร้อมแล้ววันนี้เป็น พี่ที่น่ารักของดิฉันเองเดอะวังนะคะหลังจากที่นางไปทัวร์ไหว้พระอยู่ตลอดเวลาล่าสุดเห็นไปพม่านะคะมาอีกรอบหนึ่งแล้วตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะพี่วัง
สวัสดีค่ะดาว สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยจ้าเอาบุญมาฝาก
เป็นยังไงบ้าง ขอบพระคุณอย่างมากนะคะเห็นไปพม่าอีกแล้วใช่ไหมพี่วังเพิ่งกลับมาหรือเปล่าเอ่ย
เดี๋ยวใช้คำว่าอีกแล้วเลย
ตลอดนะ
ใช้คำว่าตลอดตลอด
คือแต่ว่าทุกครั้งที่พี่วังไป
เดี๋ยวสิ้นเดือนไปอีกเดี๋ยวสิ้นเดือนไปอีก
ทุกครั้งที่พี่วังไปก็จะถ่ายรูปนะคะรวมไปถึงนำเอาเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังที่สำคัญเอาบุญมาฝากน้องๆตลอดเลยนะคะพี่วังไปไหนมาบ้างครั้งนี้พี่วัง
จ้ะ เที่ยวนี้เหรอคะเที่ยวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปที่ที่เคยไปอยู่แล้วนะคะแต่ว่าทริปนี้เนี่ยไม่มีช้อปปิ้ง
อือหืออือหือ
ไม่มีอื่นๆอะไรที่ไม่ได้ทำบุญอ่ะไม่ไปเลย
ทำบุญล้วนๆทำบุญล้วน
ใช่ไปรวมที่สำคัญทริปนี้นะ มีความแตกต่างจากทริปอื่นๆอยู่สองอย่าง
ๆยังไงจ๊ะ
ขออนุญาตเล่านิดนึงจะได้อนุโมทนากันอย่างแรกทริปนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ก็คุยกับหมอกล้องนะแล้วก็กับคุณเพชรซึ่งช่วยกันคุณเพชรชี่เป็นไกด์นะ
ค่ะ ค่ะ ฮะ
ว่าเฮ้ยอยากถวายพระไตร
อ่า
บ้างสำหรับที่นี่ ก็สรุปว่าเราได้ถวายพระไตรที่ทุกที่ที่เราไปเช่นพระธาตุอินแขวน
อืม อือหือ
เจดีย์ชเวดากอง นะเจดีย์เรพยา
ค่ะ
เจดีย์ เวมอดอก็คือพระธาตุเตา
อือฮะ
เนี่ยคือเราได้มีโอกาสถวายพระไตรกับพระภิกษุสงฆ์ที่นั่น
อืม
นะคะอย่างที่สอง เรากรวดน้ำทุกที่นั่นแหละแต่ว่าที่หนึ่งไฮไลท์เลยที่เป็นวันจบคือเมื่อวานนี้วันที่เราเดินทางกลับ
อือหือ ค่ะ
คืออยู่ๆก็คิดขึ้นมาว่าเฮ้ยเรามาที่นี่เลยไม่เคยพาใครกรวดน้ำที่ตรงนี้เลยก็คือที่เจดีย์กบะเอ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นที่ที่เราสามารถจะ อัญเชิญเสด็จองค์พระบรมสารีริกธาตุมา ประทับบนศีรษะเราเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วเนี่ย
อือฮะ
ณเจดีย์กบะเอเนี่ยมีต้นโพ
ค่ะ
อยู่2ต้น
ค่ะ
ซึ่งปลูกโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือในหลวงของเรานั่นเองและสมเด็จพระราชินี้นาถด้วย
โอ ก็ถือเป็นมงคลมากๆสำหรับคนที่ได้ไปนมัสการไปสักการะ
เราก็เลยไปกรวดน้ำเสร็จแล้วก็เอาน้ำเนี้ยไปรดที่ต้นโพใหญ่ของพ่ออยู่หัวของเราเนี่ยเอง
คนลุกพี่วังนี่ขนลุกจริงๆถ้าคุณผู้ชมนี่เขาถ่ายวิดีโออยู่นะขนลุกทุกครั้งที่พี่วังเล่าเรื่องพม่าคุณผู้ฟังเพราะว่าเรากับพม่านี่มีความผูกพันกันมายาวนานนะติดที่สำคัญที่เราเหมือนกับพม่าก็คือเรามีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาทั้งสองประเทศนะคะเพราะพี่วังก็เปิดประสบการณ์ดีๆแบบนี้เดี๋ยวตอนหลังให้บอกว่าถ้าอยาก
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
คนฟังแล้วอยากไปกับพี่วังอะไปเองไปไม่เป็นอะไปยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามา
ได้เลยมาเลยดีกว่า
เริ่มกับการดูดวงรายสัปดาห์ของเราค่ะ
โอเค เริ่มเลยสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ถือว่าอาจจะมีช่วงจังหวะที่ไม่ค่อยสบายอกสบายใจมากนักนะคะกับเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของบริวารนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคุณวันจันทร์อาจจะมีเรื่องกังวลใจสักเล็กน้อยสำหรับสัปดาห์นี้
อือฮึ
แต่ว่าข้อดีก็คือเขาบอกว่ามันจะเกิดเพียงแค่ช่วงระยะสั้นๆค่ะเมื่อพ้นและจบสัปดาห์นี้ไปที่เราจะต้องรบราอยู่กับจิตใจของเราเองแล้วเนี่ยมันก็จะผ่านและจบด้วยดีด้วยค่ะ
อืม อือฮึอือฮึ
ส่วนในเรื่องอื่นๆเนี่ยถือว่าไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นักสำหรับคนวันจันทร์นะคะ
ค่ะ
ส่วนคนวันอังคารนี่สิน่าสนใจดาว
ทำไมคะพี่วัง
คนวันอังคารเนี่ยในสัปดาห์นี้นะคะสิ่งหนึ่งเลยที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเขาบอกว่าคนวันอังคารต้องมีจิตใจอย่างหนักแน่นเพราะในสัปดาห์นี้คุณเองจะต้องทำเรื่องที่ผิดให้มันเป็นเรื่องที่ถูก
อืม หมายถึง
เช่น
อืม
ถ้าเป็นเรื่องงานต้องระมัดระวังความผิดพลาดในงาน
อ๋อค่ะ
ต้องรอบคอบในการตรวจทาน
ค่ะ
ต้องรอบคอบในการต่อปากรับคำและให้รักษาคำพูดสัจจะให้ดี
อือฮะ อืม
ไม่เช่นนั้นจะทำให้คุณนั้นเสื่อมเสียหรือเสียหายหรืออาจถึงขั้นเป็นเรื่องเป็นคดีความได้นะจ๊ะ
วันอังคารนะต้องระวังนะคะ
วันอังคารต้องระวังนิดนึงนะเรื่องนี้ค่อนข้างเด่นนะคะเรื่องอื่นๆก็ถือว่าราบรื่นดีค่ะไม่มีอะไรเตือนต่อไปท่านที่เกิดในวันพุธวันพุธนี่โชคดีสุดๆเลยนะคนที่เกิดวันพุธเนี่ยในสัปดาห์นี้นะคะมีเกณฑ์ของการเจรจาค่ะมีเกณฑ์เจรจาการตกลงต่อรองนู่นนี่นั่นไกล่เกลี่ยเคลียร์ออกมาก็เป็นตัวเงิน
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
มีเรื่องของเงินและผลประโยชน์เข้ามาอาจจะช้าสักเล็กน้อยแต่ว่าได้เงินแน่ๆนะคะคนวันพุธนะคะสัปดาห์นี้
อืม จริงหรือเปล่าต้องลุ้นนะคะจับเงินจับทองแน่นอน
ต่อไปท่านที่เกิดวันพฤหัสเอาข้ามเลยดีกว่าวันนี้เราไม่พูดถึง
ฉันสิฉัน อืมดีวันนี้คนเกิดวันนี้หน้าตาดีทั้งนั้นน่ะ
หรออุ้ยตาย ผิวขาวเป็นหยวกเลย
<laughs> ขาวมากอือหือ
แต่จากคนวันพฤหัสนะคะขึ้นมาภาพแรกไม่อยากจะแซว
ทำไมอ่ะ
เป็นภาพของเด็ก นะคะเป็นภาพของเด็กคือถ้าเกิดเป็นคนที่อย่าไปเทียบกับดาวนะต้องบอกนี้ว่าคนพฤหัสเนี่ยเผอิญว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีดวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารหรือลูกหลานอายุน้อยอะไรแบบนี้นิดนึงนะคะเขาบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องของการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุจากลูกหลานบริวาร
ค่ะ ค่ะค่ะ อื
หรือเด็กที่อยู่ภายใต้การดูแลในปกครองหรือว่าในครอบครัวในชายคาเดียวกัน
ม อือหือ
นะคะสองคนที่เกิดวันพฤหัสในช่วงสัปดาห์นี้นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการขับรถและการเดินทางสักเล็กน้อยค่ะอาจมีเรื่องกวนใจหงุดหงิดใจเกี่ยวกับเรื่องของรถราพาหนะ
ค่ะ อือหือ
หรือการเกิดอุบัติเหตุแบบเล็กๆน้อยๆขูดขีดเกี่ยวเฉียวชนอะไรประมาณนี้
อือหือ
นะคะในช่วงสัปดาห์นี้ระวังนิดนึง
อือหืออือหือความรักมีไหมความรักมีไหม
จ้ะ ไป ความรักเหรอความรักก็ไม่มีอะไรมากนะความรักก็เป็นลักษณะของความรักที่ยังคงใกล้ชิดใกล้กันอะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่มีเลยเงียบเงียบเลย เงียบเงียบเลย พยายามถามไม่มี
ไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวล
อาจารย์วังเงียบไป
ถูกต้อง
ก็ไม่น่ามีนะข้ามไปวันศุกร์เลยค่ะพี่
เอาเหรออาจจะมีเดินทางนิดหน่อยอ่ะ เดินทางอยู่แล้วหรือเปล่า
<laughs> เดินทางใช่เพิ่งกลับจากจันทบุรีพี่วังไปงาน
นั่นไง
นะคะ
นั่นไง
ไปงานไปทำงานอือหือวันศุกร์
ต่อไปถ้าที่เกิดวันศุกร์นะคะถ้าที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้บอกให้เลยว่ามีข่าวดีมากๆนะคะเช่นการได้รับข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งการงานนะรวมไปถึงข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินสิ่งของที่เราจะซื้อจะสร้างด้วยนะคะแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของสิ่งอื่นๆเช่นเงินทองหรือว่าความรักเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ไม่มีอะไรโดดเด่นเช่นนั้นนะคะเป็นเรื่องของการใช้ระยะเวลาเท่านั้นเองก็คือหมายความว่าอาจจะเป็นเพราะงานคุณยุ่งเป็นช่วงที่มีข่าวดีประสบความสำเร็จก็เลยอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของงาน
ค่ะ อือหืออือหือ ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าฮะ
มากกว่าแต่มีเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนสำคัญเลยของคนวันศุกร์
อืม
ถ้าคุณเกิดวันศุกร์ และเป็นปีชง กรุณารีบไปแก้ชงด้วยนะจ๊ะ
เอานะเพื่อความสบายใจนะจ๊ะ
วันศุกร์นี้ปีชงนี่ในสัปดาห์หน้าไม่ค่อยดีนะ
อือหือ
ขึ้นตำแหน่งที่เตือนนะคะต่อไปท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้นะคะเรื่องแรกของคุณนั้นที่ต้องระวังนี่ไม่ใช่เรื่องงานนะคะ เป็นเรื่องของความรักนะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของคนใกล้ตัวใกล้ชิดคนสนิทกันระวังในเรื่องการผิดอกผิดใจการน้อยใจนะคะหรือว่ามีคำพูดบางคำที่ทำให้เสียความรู้สึก
อืม ค่ะ
ต้องระวังนะคะเพราะบางครั้งใกล้เกินไปกระทบนิดนึงเนี่ยมันจะรู้สึกได้เร็วแล้วก็เยอะด้วย
เขาบอกความคำพูดสำคัญนะคะต้องระวังให้ดีอ่า
นะคะ ถูกต้อง บางทีมันต้องมีพื้นที่มีสเปซมีพื้นที่ว่างให้กันนิดละกันนิดนึงเนาะ
ถูก
เผื่อขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวแล้วมันผิดพลาดบ้างอะไรบ้างเนาะ
นะเราควรจะแบบว่าเป็นแบบ
แล้วก็
ให้เขาเรียกว่าอะไรให้อิสระซึ่งกันและกันบ้างอะไรแบบนั้นเป็นต้น
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็วันเสาร์เนี่ยนะคะบอกเลยว่าจะมีแค่เรื่องความรักเท่านั้นเองนะคะที่อาจจะไม่ค่อยดีแล้วก็เป็นตัวเตือนส่วนในเรื่องของการงานหรืออื่นๆนั้นถือว่าค่อนข้างดีเลยล่ะค่ะ
อืมอืมวันอาทิตย์ค่ะพี่วัง
สุดท้ายอาจารย์ ถ้าที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเขาบอกว่าในสัปดาห์นี้คุณมีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องของ เจ้านายจะมาอุปถัมภ์โอบอุ้ม
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสอะไรแบบนี้รวมไปถึงเป็นช่วงสัปดาห์ที่คุณนั้นจะรู้สึกว่าโดดเด่นเหนือคนอื่นๆ
อือฮึ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่เขาบอกว่าคุณจะโดดเด่นมากสำหรับคนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสแล้วนะคะในสัปดาห์นี้ของคนวันอาทิตย์เนี่ยมีโอกาสต้องรีบใช้ต้องรีบฉวยนะคะแต่ก็ขอให้อยู่บนความถูกต้องแล้วก็เหมาะสมด้วยนะคะคุณจะได้ประสบความสำเร็จค่ะ
นี่คือครบถ้วนกระบวนความสำหรับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะคะก็ใช้เป็นแนวทางแต่อย่างที่บอกค่ะทำดีต่อเนื่องดวงก็จะดีอย่างต่อเนื่องด้วยเหมือนกันพี่วังอยากไปพม่าทำยังไงใครบอกไม่เอาฉันอยากไปกับอาจารย์วังเท่านั้นจะยังไง
ถูกต้อง อือ อือ อ๋อเหรอ อยากไปพม่าเนี่ยจริงๆแล้วในช่วงตอนนี้เนี่ยวังอาจจะไม่ค่อยได้ไปแล้วเพราะว่าเป็นช่วงที่ร้อนมากๆแล้วนะคะ
ใช่เมืองไทยก็ร้อนมาก
อาจจะต้องรออีกช่วงนึงเป็นช่วงประมาณปลายปีเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวทริปวันที่30 31 1เนี่ยเป็นทริปสุดท้ายแล้วจริงๆ
รอบปีนี้
ของในช่วงต้นปีใช่
ต้นปีนี้ค่ะ
แล้วก็30 31 1เนี่ยไม่เราไม่ได้ไปเป็นทริปแบบพาคนอื่นไปทำบุญเนาะแต่ว่าเราไปกับ คุณปิ๊กกัญญารัตน์นะคะก็คงจะไปถ่ายรายการไปแนะนำสิ่งดีๆเอามาให้คนที่ยังไม่มีโอกาสไปหรือยังไม่ได้ไปหรือไปแล้วแต่บางมุมอาจจะยังไม่รู้
อ๋อคุณติ๊กค่ะ อืม
อะไรแบบนี้ได้รู้ด้วยนะคะว่ายังไง
ดีอ่ะ ค่ะ
อ๋อลืมอนุโมทนาอีกอันนึงอันนี้ให้ดาวเลย
อะไรยังไงพี่วัง
วันที่4ที่ผ่านมาเห็นไหม on air ไม่เห็นสินะเป็นช่วงของการทำบุญที่ได้ไปทำบุญกับน้องธัญญา
ทำไม อ๋อ
นะคะเราก็ปล่อยปลาไปทั้งหมด200โล
ว้าวสุดยอดพี่วัง
เอ้ยปล่อยชีวิตไป200โลแล้วก็ปล่อยชีวิตโคกระบือไปอีก4เชือก
สุดยอด
4ตัว
การให้ชีวิต
ใช่ใช่
นี่คือได้แบบได้บุญจริงๆเพราะว่า คือเขากำลัง จะหมดบุญแล้วอะแต่เราไปช่วยเขาอะ
ถูกจำกัดชีวิต
นี่เมื่อวานดาวไปนครชัยศรีก็ไปปล่อยปลาปล่อยตะภาพปล่อยเต่าเหมือนกันพี่วัง นะคะก็
โอ้สาธุด้วย
นะอนุโมทนาชาวบ้านก็จับมาแต่ว่าแอบบอกนิดนึงอะเหมือนเขามาขายราคาแบบแพงมากเลยอะพี่วัง ซึ่งเราก็
อ๋อก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าที่ไปปล่อยโคกันมาเนี่ยนะก็จากสมัยก่อนปล่อยกันอยู่ประมาณสัก
เนาะ
20,000 นิดๆ
ค่ะ
20,000 ตอนนี้จะ3แล้วจ้ะ
บางทีฝากด้วยนะบางทีเราอยากทำบุญนะพี่วังแต่ว่าคือเราเข้าใจว่าจับมาเนี่ยเราก็เอามาก็คือเขาก็ทำมาหากินเนาะแต่บางทีบางที่แพงจริงๆค่ะแพงแบบว่าซื้อไม่ไหวเลยอ่ะพี่วังแพงแบบถ้าเกิดเหมาหมดนี่เป็นหลักหมื่นซึ่งมันเยอะไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม ใช่ใช่ ใช่ คือคนที่รายได้ปกติธรรมดาไม่ได้มีรายได้พิเศษนี้พูดยากเลย
เออ บางทีเราอยากทำบุญอ่ะพี่วัง
แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากำลังจะหาที่ใหม่ๆอยู่ไปช่วยหลายๆที่ที่อยู่ไทยก็ว่ามีนะ
นะนะ ค่ะ
บางทีก็เป็นท้องแก่อยู่อะไรเงี้ยก็ไปช่วยเขาออกมาก่อน
โอ้อนุโมทนา
ให้ เกษตรกรเขาไปเลี้ยงแทนอะไรอย่างนี้
อันนั้นช่วยสองชีวิตเลยนะพี่วังเนาะเพราะเขาท้องอยู่ด้วย
ใช่ใช่เหมือนเนี่ยทริป106เราก็เคยไปทำนะที่ไปไถ่ชีวิตโคกระบือแบบนี้เนาะเดี๋ยวคงจะมีอีกทริปดีๆแบบนี้
ค่ะ นะ ขอบคุณพี่วังมากนะคะอยู่กับอาจารย์วังนี่ชีวิตดีคุณฟังชีวิตดีแน่นอนใครอยากจะติดต่อพี่วังแบบโดยตรงนะคะอยากจะไปแบบอยากจะดูดวงอะไรยังไง
นะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้ะดาว ตอนนี้เข้าไปได้เลยที่แฟนเพจเราก็มีแล้วอันแน่
ได้ข่าวรับสมัครผู้ช่วยอยู่เงินเดือน50,000ใช่ไหมคะพี่
เรามีแฟนเพจแล้วด้วย ใช่ เหรอคะเหรอคะเยอะกว่าดิฉันอีก เงินเดือนขนาดนี้เอารถดิฉันไปเลยดีกว่าค่ะคุณจ้า
ได้ค่ะรับสมัครแต่ยังไงก็ตามไปแฟนเพจของเดอะวังพิมพ์คำว่าเดอะวังเข้าไปเลยเจอแน่
เจอเลยใช่แล้วนะคะขอบคุณมากค่ะดาว
นะ คะพี่วังขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
นะนำสิ่งดีๆมาให้เราอยู่เสมอสำหรับพี่วังนะคะก็ชวนไปทำบุญกันคุณผู้ฟังจริงๆนะการทำบุญบางทีแบบปัจจุบันน่ะเราก็อยากทำบุญไงแต่ว่า ก็เข้าใจนะบางทีมันเป็นธุรกิจเหมือนกันนะคะแต่ลดราคาหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยปล่อยเต่าตัวละ500อย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ <laughs> คือเราก็เอ๊ะยังไงนะเราก็อยากจะปล่อยนะแต่แบบว่า หรือเปล่านะคะก็อยากจะวิงวอนด้วยนะคะใครที่แบบมีการค้าขายเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ก็ลดกันหน่อยเห็นใจชาวบ้านนะบางทีเราอยากจะร่วมบุญด้วยกันนะคะก็ถือว่าได้บุญด้วยกันก็แล้วกันแต่ยังไงก็ตามก็เอาบุญมาฝากเมื่อวานไปนครชัยศรีก็มีโอกาสได้ไปปล่อยเต่านะคะปล่อยตะภาพน้ำแล้วก็ปล่อยปลาดุกนะคะลงสู่แหล่งน้ำก็เวลาที่เราปล่อยแล้วเขาก็ว่ายออกไปมันเหมือนกับ เราต้องการแค่นั้นน่ะคุณผู้ฟังเราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้บุญหรือเปล่าแต่เราแค่ว่าเห็นสัตว์เขาได้กลับบ้านน่ะ นึกสภาพสิเหมือนเราแบบถูกจับไว้อยู่แล้วเราก็อยากกลับบ้านน่ะ พอมีใครมาช่วยเราสักคนหนึ่งก็เหมือนโอ้เราได้กลับบ้านเราได้กลับ รอดชีวิตอะคุณผู้ฟังนะคะนั่นมันคือความรู้สึกที่ถามว่ามีความสุขก็คือมีความสุขตรงนั้นนะคะแต่ว่าจะได้บุญหรือเปล่าขึ้นสวรรค์อะไรอันนั้นไม่ต้องไปนึกถึงเอาแค่ปัจจุบันขณะตรงนั้นที่เราเห็นว่าจังหวะที่ปลาได้ว่ายไปตะภาพได้ว่ายกลับบ้านถ้าเขาพูดว่าขอบคุณได้เขาน่าจะพูดนะคะแต่ว่า อย่างที่เห็นเราก็สุขใจตรงที่ว่าเห็นการที่ทำให้เขาได้กลับคืนไปสู่สภาพแวดล้อมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะก็ฝากไว้แล้วกันเนาะทำบุญอย่าทำเป็นธุรกิจนะคุณผู้ฟังช่วยๆกันจะได้บุญด้วยค่ะส่วนใครไปทำกิจกรรมอะไรมาสื่อสารกันได้นะจ๊ะเสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวไหนมาเอาบุญมาฝากทำบุญกันหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะ4838106คือช่องทางที่เราสื่อสารกันได้ทุกรายการนะคะคุณผู้ฟังทุกรายการใน106 Family News ของเราเนี่ย4838106ส่งข้อความมาได้ค่ะโทรศัพท์ของเราบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ021266106 021266106 แล้วก็เว็บไซต์ของเราก็คือ www.106familynews.com นะคะสามารถเข้าไปติดตามหน้ากิจกรรมตลอดทั้งปีหรือสามารถเข้าไปดู ย้อนหลังอย่างวันนี้ทีมงานก็บันทึกภาพอยู่สำหรับการจัดรายการแบบสดๆแล้วคุณผู้ฟังก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังว่าดวงของเราเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ Facebook ก็มีนะจ๊ะ106 Family News หรือจะเข้าไปที่ Twitter ก็เหมือนกัน106 Family News ค่ะวันนี้ก็สนุกสนานนะคะในวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ๆด้วยความสดชื่นนะคะทำงานอย่างมีความสุขทุกคนค่ะแล้วก็สุดสัปดาห์ก็กลับไปพักอีกครั้งชีวิตก็เป็นแบบนี้นะคะมีทั้งความทุกข์ความสุขปะปนกันไปอย่าลืมสิ่งหนึ่งที่เคยพูดอยู่เสมอค่ะสุขอยู่กับเราไม่นานแต่ทุกข์ก็อยู่กับเราไม่นานเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอยู่กับปัจจุบันนะคะอะไรที่ดีก็มีความสุขอะไรที่ไม่ดี ไม่ต้องไปจำนะคะมองไปข้างหน้ามนุษย์ไม่มีตาหลังเราไม่ต้องไปมองข้างหลังเรามองไปข้างหน้านะเดินหน้าอย่างมีความสุขก็แล้วกันนะคะขอบคุณผู้ฟังด้วยนะคะสำหรับการติดตาม106 Society พรุ่งนี้สิพรุ่งนี้น่าสนใจมากนะคะปัจจุบันหลายคนให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพนะโดยเฉพาะทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงก็กลัวอ้วน เล่นออกกำลังกาย healthy มากขึ้นอยากจะมีซิกแพคอยาก fit and firm ผู้ชายก็อยากจะมีซิกแพคแต่ว่ากว่าบางคนจะมีกล้ามสวยๆอย่างนั้นได้นะคะต้องมีเรื่องของการคำนวณแคลอรี่อาหารด้วยเรื่องของสุขภาพและรูปร่างพรุ่งนี้จัดเต็มแน่นอนค่ะกับอาจารย์สง่าจะมาพูดเรื่องของการคำนวณแคลอรี่เคยไหมคะเวลาซื้ออาหารแล้วข้างหลังจะมีฉลากที่เขาจะบอกว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างให้พลังงานกี่แคลอรี่ดูยังไงวิธีการดูอย่างไรจะคำนวณอย่างไรให้เราได้รับแคลอรี่ไม่เกินในแต่ละวันจะได้มีสุขภาพร่างกายที่ดีแล้วก็หุ่นที่ดีด้วยนะคะพรุ่งนี้มาพูดคุยกันได้ค่ะวันนี้หมดเวลาของ106 Society แล้วนะคะดาวอภิสราลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
106 โซไซตี้ สาระดีๆเพื่อคนเมือง โดยดาวอภิสรา